เฟสบุ๊คกู้ภาพเผลอลบได้แล้ว
Night, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't
สวัสดีค่ะ พี่ปุ้มค่ะ ปุ้มสร้างภาพสอนแต่งรูปคุมโทนรีวิวแอป
ภาพที่เราโพสต์ใน Facebook ที่ลบไปแล้วหรือเผลอลบสามารถกู้คืนได้ง่ายๆ
ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปุ้มสร้างภาพได้ทุกช่องทางนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แต่งรูปอัปเดตใหม่ๆค่ะ
อันดับแรกพี่ปุ้มจะเข้าไปใน Facebook แล้วกดลบโพสต์ตัวนี้นะคะ กดไปที่ย้ายไปที่ถังขยะ กดย้ายค่ะเอ่อภาพที่เราลบนะคะ นับจากวันที่เราลบจะต้องลบไม่เกิน สามสิบ วันเราถึงจะกู้คืนได้นะคะ ที่กู้คืนให้เรากดไปที่จุดสามจุด
Cloud nine, you.
เลือกไปที่คำว่าคลัง ถังขยะก็จะมีภาพที่เราลบนะคะ ให้เราติ๊กเลือกภาพที่เราต้องการกู้คืน กู้คืน
Blush
เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ภาพที่ได้จะไม่ได้อยู่หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมนะคะ จะไปอยู่ในรูปภาพ อยู่ในอัปโหลด หรือว่าอัลบั้มค่ะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ
Without you, I know that something special made me think about you, about you.
ยังไงกันบ้างคะสาวๆ อย่าลืมลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือติดข้อสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขและสนุกกับการแต่งภาพขอบคุณและสวัสดีค่ะ
I've been feeling nothing lately when without you.